สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พวกเราก็มาถึง Jungle Space อยู่ในนครพนมนะครับ Jungle Space อยู่ใน
มานี่
หุบเขา ชื่อหุบเขาอะไรนะ หุบเขาภูกระแตครับ เป็นบรรยากาศอันนี้คือภายนอกนะครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังจะเดินทางมามา อ่า เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ก็จะมีแอร์ไซโจ น่าจะเป็นแอร์สี่ทิศทางนะ ตัวใหญ่ อันนี้คือโดมทางเข้านะครับ คน โอเคงั้นเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ โอ้ บรรยากาศ หรือจะเป็นกาแฟ มุมกาแฟนะครับ สวยงาม นักท่องเที่ยวก็มา กินกาแฟกัน จะมีกาแฟอร่อยตอนเช้า ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกกัน อันนี้คือบรรยากาศด้านนอกไอ้ยะมีแมวด้วยเห็นแมวไหม แมวอยู่ด้านใน ครับอันนี้คือบรรยากาศ ภายนอกนะครับ Jungle Space นะครับ มีต้นตาล ต้นตาลสองต้น นะครับ บรรยากาศดีครับโอ้โหมีเปชายหาด มาอยู่บนเนินเขา นี่ตรงนี้ จะมีมุม
สุธี
โอ้โหสวยงามมากเลยครับ
สุธี
เป็นวันนี้บรรยากาศดีครับแดดไม่ออกไม่มีแดด ทางหลังก็จะเป็น ทะเลสาบเต็มไปด้วยดอกบัว สระบัว
เป็น
ครับ อ่าน้องทีหันมาเข้าช่องพ่อหน่อย
โอ้ย
ต๋อยนกกระทาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ อ่า ดูนะครับ
อ๋อแต่ก่อนนี่ไงสะพานเขาอันนี้มันพัง
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวิวไปรอบๆนะครับ
โอ้ยอย่างสูงอ่ะ เฮ้ย
อันนี้คือเปให้นั่งนะครับ เปให้นั่งให้นอน บรรยากาศถ่ายรูปชิลๆ Jungle Space ครับ นครพนมนะครับ อยู่ในตัวเมืองนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ อันนี้คือทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบ เป็นทะเลสาบ มีดอกบัวเต็มไปหมดนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ งั้น ผมขอไปดื่มกาแฟสักก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน สวัสดีครับ